ผมพูดในฐานะคนมาจากรัฐศาสตร์จุฬาแต่ผมแก่กว่าไอ้พวกนี้เยอะนะคือถ้าผมมีลูกเร็วๆเฮ้ยลูกเร็วๆผมอายุไม่ได้เพราะถ้าผมจบปริญญาตรีปุ๊บ 2529
ไม่ทันไม่ทัน
ก็ไม่ได้ว่ะอีเด็กพวกนี้มันอายุ35อะไม่ได้คือแต่ถ้าผมจบปุ๊บแล้วมีลูกเลยอะลูกผมจะอายุประมาณเด็กพวกเนี้ยจะอาจจะแบบบวกลบกันประมาณ2ปีอะไรประมาณเนี้ยนะครับคือพอดีตอนนั้นก็ไม่กล้ามีลูกเพราะกลัวแบบไม่มีปัญญาเลี้ยงแล้วก็ไม่มีใครยอมเป็นมาเป็นแม่พันธุ์ด้วย
อืม
<chuckles> เพราะกลัวไม่มีกิน Anyway ทีนี้กรณีของแพทองธารเนี่ยเขาพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไปแล้วใช่ไหมแต่ว่าอย่าลืมว่าเรื่องราวภายในเนี่ยแม่งเต็มเลยนะ เมื่อกี้ที่ผมพูดเนี่ย อันดับแรก 5,000 ล้านก่อนที่เธอจะเป็นนายกรัฐมนตรีอะ ซอฟต์พาวเวอร์ by ซอฟต์เบรน people อะนะผมพูดคำเนี้ย ซอฟต์พาวเวอร์ project by ซอฟต์เบรน <chuckles> people เนี่ยนะครับหรือแปลว่านโยบายหรือว่าโครงการเกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์โดยคนที่ สมองค่อนข้างจะ ไม่แข็งอะไรประมาณนี้นะครับ หายไปได้ไงเงินอยู่ไหนตรวจสอบยัง 5,000 ล้านเนี่ยอยู่ไหนใช้อะไรไงทีนี้มาดูบรรดาแก๊งไอติมเนี่ยนะครับก็จะมีเขาเรียกว่าเพื่อนอุ๊งอิ๊งนะเพื่อนอุ๊งอิ๊ง ก็ คนเหล่านี้ก็จะเกี่ยวข้องมาตั้งแต่ ก่อนอุ๊งอิ๊งจะเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็สมัย เศรษฐาเนี่ยคนเหล่านี้ก็เข้าไป อยู่ในทำเนียบรัฐบาลโดยเฉพาะเอิงคณพจน์นะครับ ทีนี้ก็ไปดูอันนี้ผมโค้ดไปที่ CSI LA นะครับซึ่งเป็นเพจที่เน้น พวกง่ายๆคือการเข้าไปเจาะลึกทะลวงเข้าไปถึงไส้ถึงพุงถึงกึ๋นเสี่ยงจี้อะไรของอีพวก รัฐบาลเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าคนรุ่นใหม่ หรือว่าเพื่อนอุ๊งอิ๊งกลุ่มเนี้ยเป็นเพื่อนของอุ๊งอิ๊งโดยมีแกนนำคือคณพจน์โจมฤทธิ์หรือเอิงนะครับแล้วก็มีปอปิฎก สุขสวัสดิ์ปอปิฎกคือผัวอุ๊งอิ๊งนะฮะนามสกุลสุขสวัสดิ์เนี่ย ไม่ใช่นามสกุลเจ้านะครับคือหลายคนอาจจะงงอ้าวเฮ้ยเป็นญาติกับอาจารย์หม่อมราชวงศ์สุริยวุฒิสุขสวัสดิ์หรือเปล่าไม่นามสกุลเนี่ยจารุณียังสุขสวัสดิ์เลยมึง <chuckles> จารุณีสุขสวัสดิ์เนี่ยมันเป็นนามสกุล
อืม
ด้านบันเทิงแต่ผมมีเพื่อนนามสกุลสุขสวัสดิ์ตั้งแต่สมัยเด็กๆอ่ะ แล้วก็เขาก็บอกไม่ใช่ นามสกุลกูไม่ใช่เจ้าหมายถึงกูไม่ใช่เจ้าแต่นามสกุลดันไปเหมือนกับสุขสวัสดิ์แต่ก่อนเนี่ยสุขสวัสดิ์สมัยก่อนพวกเจ้าอ่ะที่เราจะรู้จักดีๆก็พวกตอนนี้ที่จะมีคุณชายสุริยวุฒิสุขสวัสดิ์เนี่ยสมัยก่อนเขาใช้สคนะฮะสศาลา แต่หลังๆมันเป็นสเสือหมดเลยนะครับเขาบอกว่าเนี่ย มีกลุ่มเพื่อนสนิทของแพทองธารอย่างเช่นเอิง เอิงคือคณพจน์ ปอคือปอปิฎก คือผัวอุ๊งอิ๊งนะครับ เป็นแกนกลางในการเข้าไปรับงานภาครัฐ โดยเฉพาะ มึงการท่องเที่ยวเนี่ยตูดร้อนแล้วตอนนี้กูบอกให้ โดยเฉพาะททท.หรือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับหรือ Thailand Authority นะฮะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ Tourism Authority of Thailand เนี่ย TAT เนี่ยนะครับ มึงเดือดร้อนแล้วมึงนะฮะมึงเดือดร้อนแน่ คือมึงคนที่เข้าไปทะลวงแน่ๆนะครับ ทีนี้เครือข่ายแก๊งไอติมที่ CSILA พูดถึงเนี่ยก็เขาก็ยังย้ำว่ามีชื่อคณพจน์โจมฤทธิ์ และคณะทำงานของนายกรัฐมนตรี ซึ่งเขาใช้ชื่อตำแหน่งภาษาอังกฤษว่าเป็น Personal Assistant นะฮะ Personal Assistant เป็นตำแหน่งเดียวกับผมเลยตอนสมัยกูอยู่ UNOCAL อ่ะ ตอนสมัยผมอยู่ UNOCAL ผมก็เป็น Personal Assistant แต่ผมจะดูแลทางด้านเกี่ยวกับ Expat Expatriate คือพวกคนงานที่เป็นพวกคนฝรั่งที่มาทำงานในบริษัท UNOCAL บริษัทขุดเจาะน้ำมันสำรวจน้ำมันเนี่ยนะครับ ชื่อตำแหน่งเดียวกับผมเลย PA เนี่ยนะครับ Personal Assistant นะครับ แต่ว่าของคณพจน์โจมฤทธิ์เนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็น Personal Assistant ของนายกรัฐมนตรี นอกจากนั้นเขาจะเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิของททท.เป็นแกนกลางที่มีพวกแบบ คนมาล้อมหน้าล้อมหลังเขามีอินฟลูเอนเซอร์มีแบบคนอยากดังอยากเด่นนะครับนะในนั้นก็จะมี พูดชื่อเลยนะมีอินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่งอันนี้ผมเอามาจากข่าวนะครับย้ำว่าเอามาจากข่าวนะครับ บอสจักรพันธ์วงคณิต เจ้าของช่องชื่อ Sneak Out Michael คนนี้ที่เมื่อกี้ผมพูดเนี่ย Michael คือเกษมศักดิ์สิริรักษ์เจ้าของธุรกิจ MOVF Media นะครับคนต่อมาคือภูมินะฮะนวสิทธิโสพลเจ้าของธุรกิจนำเที่ยวร้านอาหารและอีกคนหนึ่งชื่อ เอ้ยนะฮะบางคนก็เรียกลูกเอ้ยลูกเอ้ยชื่อปัญชลิตาตั้งทวีสิทธิ์เป็นเจ้าของธุรกิจนำเที่ยว
เอ่ย
Sunny Sunflower นะครับมึงดูนะที่พูดมาเนี่ยนะครับ คณพจน์คือเอิงนะครับก็จะแบบมีตำแหน่งเป็น Personal Assistant ของนาย